สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นประเด็นที่ผมตามจากพี่มาร์กนะครับ แกได้ ยกเคสความเรียกอะไรการติดดอยนะครับ พอร์ตที่พังทลายของผู้จัดการกองทุนดาวรุ่งนะครับ ที่ ชื่อว่าคุณแคที่วูดนะฮะ กองทุนอะไรอาร์คใช่ไหม เอ อาร์ อาร์ เค เนี่ย แกบอกว่า อันนี้เป็นทวีตเมื่อ ยี่สิบแปด นะครับ เมื่อวานนะ แกก็ยกเคสของแคที่วูดที่ ไป ลงทุน เรียกว่าติดดอยแล้วกันครับ แกไปซื้อหุ้น ที่เรียกว่า ที ด็อก ครับ ในตอนนี้มันเป็นขาลงพอดีนะครับ แล้วก็เนี่ย ลงโหดเลยครับ วันเดียวลงระดับลบระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ ง่ายๆครับ ทำให้ พอร์ตของกองทุน อาร์ค เนี่ย เสียหายอย่างหนักเลยครับ แล้วก็มี นักลงทุนนักนักเทรดและกันนักเทรดสายโมเมนตัมหลายคนก็เอามาทวีตเล่นสนุกสนานนะครับ อย่างคุณอลันฟาเรนี่อลันฟาฟาเล่นะครับ ก็เป็นนัก นักเทรดนะครับ แกก็เป็น ยกครับ ยก อ่า performance ของ อ่าของกองทุน อาร์ค ให้ดูครับ อันนี้ไม่น่าไม่แน่ใจว่าเป็น อ่าเป็นผลงานจริงหรือเปล่านะ ทั้งหมดหรือเปล่านะ แต่ก็ตัวเลขให้ดูแล้วกันว่า อ่าเนี่ยฮะ หุ้น หลายตัวครับ ติดขาดทุนหนักระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะเป็น โรกุครับ โรกุ คอยนะครับ แล้วก็อะไรอีก ทวิโลครับ ที ดับเบิลยู แอล โอ เนี่ยก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และมีใกล้ๆคือ U ครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มี Zoom ครับ ก็ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งหมดล้วนเป็นหุ้นเทคโนโลยีนั่นแหละครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย หุ้นที่เธอถือเหล่านี้นะ บวกดีมากเลยครับ บวกดีมาก กำไรดีมาก เธอถูกยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งครับ ที่ สำเร็จในการลงทุนมากครับ แต่ มันเป็นเหมือนกับโชคดี ในตลาดขาขึ้นครับ ตลาดขาขึ้นนั้น ซื้อหุ้นในแบบที่ ปาเป้าก็ได้กำไรนะครับ ใช้หลักการลงทุนแบบไหนก็ได้กำไรหมดนะครับ เพราะว่า มันคึกคักนะครับ แต่พอตลาดขาลงครับ เหมือนอย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกครับว่า ตอนที่น้ำขึ้นอ่ะ คุณก็จะไม่รู้หรอกว่าใคร ล่อนจ้อนครับ จนกระทั่งน้ำลงครับ <laughs> น้ำลง นั่นแหละจะรู้ว่า ใครเป็นของแท้ใครของเทียมนะครับ ก็ชัดเจนว่าแคที่วูดเนี่ย น่าจะเทียมนะครับ เพราะว่า เธอไม่มีการบริหารความเสี่ยงเลยครับ นะฮะ ติดลบระดับ คือจริงๆอะนะ ถ้าถ้าถ้าผมตาม วี ไอ นะครับ เขาก็ไม่ควรให้ติดลบเกินระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่นะมันนี้นะ แต่ว่า แคที่วูดเนี่ย เธอถึงขั้นปล่อยให้ขาดทุนระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผมว่าแย่นะ แย่มากแล้วก็ที่สำคัญคือเธอมีการถัวเฉลี่ย ขาลงสู้โดยตลอดครับ นี่เป็นปัญหาทำให้ พอร์ตของเธอพังแล้วก็แย่ลงในแบบที่โหเละเทะเลยนะฮะ นี่มีมีทางชาว Twitter เขาก็คำนวณนะครับว่าแคที่วูดเนี่ย ขาดทุน กับหุ้น ที ด็อก เท่าไหร่ครับ เขาคำนวณนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเท็จนะ แต่ว่าก็เอามาฮะ สองพันสองร้อย ล้านเหรียญนะฮะ ถ้าขายขาดทุนนะครับ เธอ จะเสียหายอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบสาม ล้านเหรียญเลยนะครับ ซึ่ง เป็นความเสียหายที่สามารถเรียกได้ว่าเป็น big mistake เลยนะครับ big mistake ได้เลย นะฮะ พี่มาร์กเองก็ จริงๆมัน ก็ได้จะบอกว่าแก แกเหยียบย่ำเคที่วูดเองก็ไม่ใช่นะครับ คือแกเองก็เคยโดนแบบนี้มาก่อน แกเคยเป็นแบบนี้มาก่อนในช่วงแรกนะครับ ขาดทุนหนักครับ สองครั้งนะฮะ หมดตัวนะครับ นั่นเป็นเงินแกเลยนะ มันไม่ใช่เงินที่ชาวบ้านนำมาลงทุนมันแคที่วูดนะครับ แต่เงินแกเองเนี่ย แกว่าแกร้องไห้ เหมือนจนกระทั่งแบบแทบไม่มีน้ำตาเหลือเลยครับ มันเจ็บปวดมากครับตอนนั้นจากการซื้อถัวเฉลี่ยขาลงครับ การพยายามซื้อหุ้นที่ราคาต่ำสุด แต่ เมื่อตลาดเป็นขาลงครับนะฮะ พี่มาร์คแกก็บอกว่าแกเจอแบบนี้มาสี่รอบเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดในแกทวีตนะ แกเจอว่าได้จากขาขึ้นขาลงสุดโหดเนี่ยสี่รอบแหละ แกเห็นชัดเลยว่า ทุกการลงของตลาดนะครับ มักจะมี big mistake รายใหญ่ๆ คือคนที่มีเงินเยอะนี่นะ หกล้มคำมัมในแบบที่เสียหาย ทุกไซเคิลนะครับ ถ้าคุณอ่านหนังสือที่ชื่อ Big Mistake เห็นเลยว่ามันจะมีผู้จัดการลงทุนหลายคนครับที่เคยเป็นแบบนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดชื่อว่าชื่อว่าเจอรี่ใช่นะจนหนึ่งนะที่ว่า ราคาขึ้นนี่เก่งมากเลยนะ เล่นตัวไหนก็ได้กำไรครับ แต่พอขาลงนี่คือ ทิ้งกองทุนเลยครับ ขาดทุนหนักจนกระทั่งทิ้งกองทุนเลยฮะ รอบนี้ก็เป็นคุณเคที่วูดนะครับที่โดนนะครับ จากความเสียหายของเธอเนี่ยมันทำให้ผมได้ข้อสังเกตว่าเออ การที่เราซื้อและถือยาวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ เรียกว่าเป็น Holy Grail นะครับ การซื้อและถือยาวนี่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะครับ ถ้า หุ้นที่คุณถืออยู่นั่นมันเป็นหุ้นปั่นนะครับ คือหุ้นเทคโนโลยีในในอเมริกาเนี่ยนะ ตอนที่มันวิ่งขึ้นแรงๆเนี่ยมันก็ดูว่ามันจะมีอนาคตนะครับ เหมือนกับเออเทคโนโลยีมาเนี่ยนะแต่พอ เราไม่รู้ว่ามันมันปั่นนะครับ แต่พอเนี่ยพอตลาดมันแย่คือ เศรษฐกิจอเมริกาแย่นะมันเป็นดอกเบี้ยมันขึ้นใช่ไหมตลาดมันลงมาเนี่ยชัดเจนแล้วว่าเออ หุ้นขาขึ้นจริงๆอ่ะหุ้นที่เป็นหุ้น growth เนี่ย พอมันลงเนี่ยนะมันลงแบบโหดหายนะเลยครับ พี่มาร์กเองก็บอกนะครับ ว่า หุ้นปั่นนะครับคือเกณฑ์เล่นหุ้น growth ก็หุ้นปั่นที่ดีนี่ครับพูดง่ายๆนะหุ้นปั่นที่มีพื้นฐานรองรับในช่วงนั้นนะครับแต่พอมัน พอมันจบรอบนะครับ มันจะลงหนักครับหุ้น growth ก็ไม่ต่างจากหุ้นปั่นครับมันลงหนักระดับที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดถึงกระทั่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที ด็อก เนี่ยนะพี่มาร์คแกชี้ล่าสุดว่าลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดเลยนะครับ หายนะเลยนะครับนี่เป็นเรื่องจริงครับ ที่พิสูจน์ว่าการซื้อและถือยาวเนี่ยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะครับซื้อถือยาวนะครับ แล้วก็การเป็น วี ไอ นะครับ วี ไอ คือคุณบอกว่าคุณเป็น วี ไอ คุณซื้อหุ้นตามพื้นฐานเนี่ยนะ อาจจะไม่ได้ปลอดภัยไม่รวยทุกคนนะครับถ้าคุณรู้ไม่จริงครับถ้าที่ผมได้ตามผมเองก็ไม่ใช่แบบ แฟนพันธุ์แท้ของ วี ไอ แต่ผมก็เคยตามมาช่วงแรก สังเกตบ้านเรานะ วี ไอ ระดับเซียนทุกคนนะครับ เขารู้จักขายนะครับ คือถ้าตลาดคือเขาซื้อเยอะๆเนี่ยนะผมมีคนหนึ่งที่เก่งมากเป็น รุ่นพี่เรานะ ท่านแบบชอบหุ้นตัวหนึ่งท่านซื้อซื้อซื้อแหลกลานนะครับซื้อแบบจำนวนมากจนกระทั่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ครับ แต่พอแกรู้ว่าพื้นฐานมันแย่นะแกขายทิ้งแบบฟลอร์และฟลอร์อีกนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ มืออาชีพ วี ไอ ที่แท้จริงเขาทำกันนะครับ วี ไอ ที่เป็น วี ไอ แบบ ของจริงเขาทำกันนะครับเขาจะไม่ทน ขาดทุนนะครับแต่เขาจะขายทิ้งอย่างเดียวถ้าเขาพบว่ามันไม่ใช่ มันไม่ตรงกับที่เขาต้องการมันไม่ตรงกับเหตุผลที่เขาซื้อนะฮะ แต่ เคที่วูดไม่ใช่ครับเธอ ยังทน ทนถือไว้ครับรอให้มันกลับมาหนำซ้ำเธอยัง กล้าซื้อถัวเฉลี่ยขาดทุนครับแล้วก็โหโชคร้ายครับ ซื้อถัวเฉลี่ยหุ้นที่มันแย่เลยครับอย่างทีด็อกลงมาจากยอด ถึงระดับ เก้า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่า หายนะชัดๆเลยนะครับ เคสเธอเนี่ยทำให้มองอย่างว่าเออเนี่ยการที่เรา เล่นหุ้นแล้วได้กำไรแบบเล็กน้อย หรือว่าเท่าทุนหรือขาดทุนเล็กน้อยเนี่ย เป็นเรื่องฉลาดเลยนะฮะใช่ไหมเพราะว่าโอ้โหเธอเนี่ยนะ อย่างให้ดูเมื่อกี้ ผลงานเธอนะ ถ้าเธอขาดทุนระดับเนี่ยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เธอต้องลุ้นให้ราคาวิ่งกลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้เท่าทุนกลับมานะ ให้ดูอ่ะให้ดูสิมีกี่ตัวครับ แล้วตัวที่ว่านั้นน่ะ พื้นฐานมันมันดีจริงหรือเปล่า เธอมั่นใจแค่ไหนว่ามันมันดีจริงครับเนี่ยเห็นไหมครับว่า การปล่อยให้การขาดทุนหนักๆ ติดลบระดับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เรื่องฉลาดครับ มันเป็นเหมือนการที่เราถูกต้อนให้จนมุมครับ สู้ไม่ได้ครับ เป็นเกมที่มีแต่แพ้กับแพ้ครับนะฮะ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกคนนะ ก็ดูเคสไว้ครับว่า เออเนี่ยนะ การ การที่เราเคยได้กำไรในตลาดขาขึ้นนั้นอาจจะ ไม่ใช่ฝีมือเรานะครับ เป็นเพราะตลาดมันเกื้อหนุนลม ลมมัน มันพัดให้เราไปในทิศทางที่เร็วขึ้นนะครับ ดูตอนที่ราคาลงครับ จะเป็นยังไง ที่สำคัญผมว่านะ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้อง ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแบบแคที่วูดครับ ตัดขาดทุนให้เป็นก่อนครับ เราอาจจะ พอจะไม่โตครับ หรือขาดทุนเล็กน้อยนะฮะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ คุณยังมีเงินสดเหลืออยู่นะครับ คุณยังไม่เพลี่ยงพล้ำนะครับ อย่าปล่อยให้ต้องขาดทุนหนักแบบ แบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาคืนยากแหละครับนะฮะ ก็เท่านี้นะครับ ขอให้ท่านปลอดภัยจากการเทรดนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ